การเตรียมตัวเข้ารอบมาเลย แล้วก็ผลนะรถเข้ารอบในรุ่นของ 2.5 ทันแท้ ครับน้ำมันเครื่อง Speed Oil ครับ ดีเซลครับ ดีเซลแบบแรงๆเลย ครับเชิญเลยครับพี่สุ ขอก่อนเลยครับนะครับ ทีมงานของ Pro Speed ครับบริษัทของครับต่อไปเลยผู้จัดการโค้ชนะ Pro Speed ครับ หลายหน้าผู้จัดการโค้ชหลายหลังนะพี่เป็ดโปรปีฮะ เอ๊ะนะครับ โอ้โหเร็วครับเร็วมาก
1.231
8.2
8233
นี่แค่ซ้อมนะครับ
1.231 253